สวัสดีค่ะพบกับช่องพลายบุญหลายจ่อยนะคะ วันนี้ฝนตกค่ะ ไม่ได้ไปทำงาน อยู่บ้านค่ะอยู่บ้าน
ช่วยดิ เอาน้ำมัน แปลงมาทา
อาปักอาปักอาปัก คุณแม่เราก็อยากกินเหมือนกัน แต่ลูกชายเราไม่ให้ค่ะ หนูกินก่อน เอา
พอใช่ไหม พอแล้วก็ไม่ต้องเล่น
<laughs> ดูหางา เอางาไปถูดิน ถูต้นไม้ จากกำแหลมเริ่มตู้ละ ยาเหลนยาเหลน
พูนถอยไปขี่เลยนะ
ถอยไปอึไกลๆบ่ได้อะ ถอยไม่ได้แล้วแม่ โอ้ เสียจังหวะแม่ เดี๋ยวเบ่งขี้ไม่ออก
เฮ้ย
น้อย กินสับปะรดเยอะ <laughs> ไม่ออก
ดาค่าขี่
<laughs> กินสับปะรดเยอะขี้ไม่ออก
ดาค่าขี่พี่น้องดาค่าขี่
ทำความสะอาดให้คุณแม่เพราะว่า ดินเยอะ ดินเข้าตาแล้วก็ทำให้น้ำตาไหล อ่ะ อันนี้ก็ทำด้วย ถูรอๆถูถู พ่อขัดจะได้รอๆพ่อขัดก่อน พ่อขัดจะได้รอๆ
เอา
บอกพ่อไม่ต้องขัด เดี๋ยวผมก็ไปนอนเกือกขี้ตม <laughs> พ่อครับช่วยด้วยครับขี้ไม่ออก
โอ้ สลับขี้อะไรครับ
<laughs> พ่อครับช่วยด้วยครับขี้ไม่ออก <laughs>
เรื่องด้วยฝนตกครับ เลยไม่ได้ออกไปนะครับ โอ้โหขี้นะ มุนสมุน ขี้โคตรเยอะเลย
อืม แล้วพอไปเมียนขี่ปะ อืม แม่นางแม่นางอาบให้ ตรงโน้นสกปรก
นี่
เนี่ยค่ะตรงเนี้ย แม่เราคิดเอาดินขึ้นหัว พอหวานขึ้นหัวหวานขึ้นตัวใช่ไหมคะ แล้วฝุ่นมันก็กระจายเข้าตาทำให้ น้ำไอเนี่ยเขาน้ำตาเขาไหลเขาเรียกอะไรสกัดสกัดฝุ่นทางน้ำตาเนาะ อืม อ่ะหนูด้วยหนูด้วยอ่าอ่า หนูก็อยากได้หนูก็อยากมีส่วนร่วมครับ อาปักอา อาปักชงอ่ะ
พอแล้วพอแล้ว พอ ครับ แหม่
อ่ะบายอย่าบายนั่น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 พ่อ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 เอาแม่พ่อ
เฮ้ย น้อย
มาแล้วพ่อมาแล้วมาแล้วพ่อมาแล้วพ่อมาแล้ว น้ำเบิดแล้ว เบิดแล้วอามั่งหนึ่ง เนาะ พอบอกจกก้นบองหัน มันน้ำมันไหลออกสั่ง นี่คือเหตุผลนะคะถ้าว่าทำไมลูกชายเราไม่ให้พ่อขัดผิวให้นะคะ อุ้ย
กินไปไหนยุคแค่นี้ นี่ยังเลย
บักโจกบักโจกมากลบองหันเนี่ย <laughs> พึบพึบพึมแฮ่ เด็กน้อยอ้อนแม่ เด็กน้อยอ้อนแม่ มีการเก๊ก มีการเก๊ก
ใช้ที่น้ำอ่ะ ไม่เข้าใจ ฮะ
ถูแม่ ถูแม่ ถูซ้ายถูขวา ถูซ้ายถูขวา เอ้ย ทึม
นี่คือกัน
ดูดแล้ว ดูดแล้ว เคยมุดได้ไม่ใช่อะไร เคยมุดได้ ในนี้เริ่มละอุ้ย โอ้โห ดังตึ้มเลย นะคะ ถ้าลูกนอนปุ๊บคุณแม่เราจะ ยืนค่อมไว้ทันทีเลย อืม เอาแล้ว เอาแล้ว โอ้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  ถ้าล้อมคอกให้นี่ปล่อยให้วิ่งเล่นบอกเลยค่ะว่าเมามันมาก โอ้ดูท่า ดูท่า อู้ โอ้ลื่นลื่นลื่น ฟึบ ฟึบ จะนั่ง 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 รอจังหวะ ฮึบ ฮึบ แม่เรามาประคองมาแล้ว ฮู้ฮู้ โอ้โห นึกว่าแม่จะรับ แม่ไม่รับ โอ้โหเตะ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  ไม่มีอะไรเตะค่ะเตะหางแม่เล่น <laughs> ไม่มีอะไรเตะเตะหางแม่เล่น โอ้โอ้โอ้ นี่ เออ เอ เฮ้ ยังไงก็ขอฝากด้วยนะคะ ใครที่สนใจผลิตภัณฑ์จากบ้านน้องบุญหลายจ่อยเรานะคะ สามารถสอบถามสั่งซื้อได้นะคะ ที่เพจพลายบุญหลายจ่อยนะคะ เพื่อสมทบทุนค่าอาหารของน้องบุญหลายจ่อยกับคุณแม่จันทิพย์เรานะคะ อืม โอ้โห ชอบใจชอบใจ คุณแม่เราก็ประคับประคองอย่างนี้ตลอด ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ กดติดตามช่องพลายบุญหลายจ่อยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ